กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเป็นประจำนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ เต็มบนนะครับ เน้นตรงๆนะครับ แอดละเด่นนะครับ แอดละเด่นให้มานะครับ หลักสี่นะครับ หลักร้อยนะครับ ให้หลักสี่นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ หลักสิบนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หลักหน่วยนะครับ ให้หลักหกนะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ แอดละเด่นนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แอดละเด่นนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ หวยรักกันพารวยนะครับ หวยรักกันพารวยนะครับ ล่างนะครับให้มานะครับ ให้หลักสี่ หลักหกนะครับ สี่หก หกสี่ สี่หก หกสี่ สี่หก หกสี่ นะครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหกเลยนะครับ เป็นทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ สามตัวบนสองตัวล่างนะครับ ให้มานะครับ สองเจ็ด สองหก สองเจ็ด สองหก สองเจ็ด สองหก สามตัวให้มานะครับ ห้าหกเจ็ด แปดสี่สอง ห้าหกเจ็ด แปดสี่สอง นะครับ รอผลนะครับ กันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยมีตังใช้กันนะครับ ถูกหวยรางวัลใหญ่กันเยอะๆนะครับ งวดนี้นะครับ ท่านผู้ชมปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง